6 กฎทองสร้างความเชื่อมั่นและความสำเร็จในชีวิต การพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเอง แบบไม่สั่นคลอน จะสามารถเปิดโอกาสให้คุณได้มากเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ คุณจะฝันใหญ่ขึ้น ตั้งเป้าหมายใหญ่ขึ้น รับผิดชอบได้ดีขึ้น ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นประตูสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเองโดยไม่มีขีดจำกัด คุณจะสามารถดึงศักยภาพออกมาใช้ได้ มากขึ้นทุกสถานการณ์ และนี่คือ 6 กฎทองที่คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น ข้อ 1 กฎแห่งความพยายามโดยอ้อม กล่าวไว้ว่าแทบทุกสิ่งที่เราได้รับมาในชีวิต ทั้งประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้คน และประสบการณ์ทางอารมณ์ต่างๆ ล้วนเกิดขึ้นกับเราโดยอ้อมมากกว่าโดยตรง และมันล้วนเป็นผลมาจากการที่เราทำสิ่งอื่น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราแสวงหาความสุขโดยตรง ความสุขจะคอยหลบหลีกเรา ถ้าเราจดจ่ออยู่กับบางสิ่งที่สำคัญ พร้อมกับเริ่มเดินหน้าตามเส้นทางความฝันและความปรารถนา เราก็จะพบว่าตัวเรากำลังมีความสุขอย่างแท้จริง ความเชื่อมั่นในตัวเองก็อยู่ภายใต้กฎแห่งความพยายามโดยอ้อมเช่นกัน เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าปรารถนาจะได้มันมา แต่เพราะว่าเราสามารถตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ และบรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ ขณะที่เราเดินไปทีละก้าวและรู้สึกว่าชีวิตเรากำลังก้าวหน้า เราก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น และสามารถรับมือกับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นได้ เมื่อเราเชื่อมั่นมากขึ้น เราจะมีความสามารถมากขึ้น เราสามารถเพิ่มความเชื่อมั่นในการจัดการกับเป้าหมายใหญ่ โดยเริ่มต้นจากการพยายามทำเป้าหมายที่เล็กกว่าให้สำเร็จซะก่อน ขณะที่คุณค่อยๆก้าวไปข้างหน้า เราก็จะสร้างความเชื่อมั่นไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ไม่มีสิ่งใดใหญ่เกินกว่าที่เราจะรับมือได้ นิสัยการตั้งเป้าหมายและการพยายามบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ถือเป็นสิ่งจำเป็นมากที่ช่วยให้คุณเพิ่มพูนพลังและความเชื่อมั่นในตัวเองได้เป็นอย่างมาก คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อ คุณมั่นใจว่าคุณสามารถทำได้ในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ให้สำเร็จ ความเชื่อมั่นในตัวเองที่แท้จริงไม่ได้มาจากความปรารถนาที่ดี ความหวังในทางที่ดี หรือว่าการคิดในทางที่ดี แม้มันจะมาจากการตระหนักรู้ในทางที่ดีต่างหาก มันเป็นสิ่งที่ได้มาจากการพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าคุณสามารถก้าวจากจุดที่คุณอยู่ ไปสู่จุดที่คุณต้องการได้ ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นภาวะทางความคิด และเป็นทัศนคติ ในเมื่อเป็นทัศนคติมันจะมีความสำคัญมากกว่าข้อเท็จจริงทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้นการมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงด้วยเช่นเดียวกัน คุณจึงจะสามารถแสดงความเชื่อมั่นออกมาได้ แม้ในยามวิกฤตก็ตาม หน้าที่ของคุณก็คือการทำสิ่งใดก็ตามให้ตัวคุณเกิดความเชื่อมั่นว่าไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งคุณได้ และคุณสามารถทำทุกสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จได้ ถ้าความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นทัศนคติ มันก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎและหลักทางความคิด ความคิดคือการสร้างสรรค์ คุณไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองเป็น แต่คุณเป็นสิ่งที่คุณคิด เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเองอย่างรอบคอบและเป็นระบบ โลกภายนอกของคุณก็ย่อมเปลี่ยนตาม เพราะความคิดนั้นสร้างชีวิต และที่พิเศษไปกว่านั้น มันยังสร้างความคิดและความรู้สึกจากความเชื่อมั่นในตัวเองให้กับคุณด้วย ผลลัพธ์ที่เกิดจากความคิดเป็นสิ่งที่คุณไม่อาจจะหลบเลี่ยงหรือว่าหลีกหนีได้ คุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณปรับเปลี่ยนความคิดและชีวิตให้เป็นไปตามกฎเหล่านี้ได้มากแค่ไหน รวมถึงคุณจะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมันมากเพียงใด ถ้าหากคุณหว่านความคิดในแง่บวกและเป็นไปในทางที่ดี มันจะช่วยยกระดับจิตใจ คุณก็จะได้เก็บเกี่ยวเหตุการณ์และประสบการณ์ที่ดีจากการหว่านเมล็ดพันธุ์ความคิดนั้น ถ้าคุณหว่านเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนไว้ในความคิดคุณ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์และผลตอบแทนที่ชัดเจนในชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน ข้อ 2 กฎแห่งการดึงดูด เป็นกฎที่สำคัญมากข้อหนึ่ง กฎนี้กล่าวไว้ว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน กฎแห่งการดึงดูดบอกว่า คุณจะดึงดูดผู้คน ความคิดสถานการณ์และโอกาสที่สอดคล้องกับความคิดหลักๆของคุณเข้ามาในชีวิต คุณจะดึงดูดสิ่งใดก็ตามที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณคิดเป็นส่วนใหญ่ เช่นเดียวกับแม่เหล็กที่ดูดผงตะไบเหล็กเข้ามา เนื่องจากว่ามันเป็นกฎ นั่นแปลว่าคุณจะคิดถึงสิ่งหนึ่งและดึงดูดสิ่งอื่นเข้ามาแทนไม่ได้ การที่คุณคิดถึงสิ่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลาก็เท่ากับว่าคุณกำลังดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตจากทุกทิศทาง นี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเป้าหมายที่คลุมเครือจึงให้ผลลัพธ์ที่คลุมเครือ ในขณะที่เป้าหมายที่ชัดเจนให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน เนื่องจากระดับความเชื่อมั่นในตัวเองนั้นเชื่อมโยงโดยตรงกับความรู้สึกที่ว่าคุณมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการบรรลุเป้าหมาย จึงสำคัญมากที่สุดที่คุณควรจะแน่ใจว่าตัวเองต้องการสิ่งใด และไม่วอกแวกไปกับสิ่งอื่น ข้อ 3 กฎแห่งความสอดคล้องกัน กล่าวไว้ว่า โลกภายนอกของคุณมักจะสัมพันธ์กับโลกภายในความคิด โดยที่โลกภายนอกเช่น สุขภาพ การเงินและความสัมพันธ์ มักจะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่คุณมีต่อเรื่องเหล่านี้ ดังคำกล่าวที่ว่า ความคิดดำรงอยู่ในจิตใจ และผลิดอกออกผลออกมาแบบเดียวกัน ความคิดและเป้าหมายคุณเปรียบเสมือนกับเมล็ดพันธุ์ ส่วนจิตใจเปรียบเสมือนกับพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์ใดก็ตามที่คุณหว่านลงไปในจิตใจ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ชัดเจนหรือไม่ชัดเจน มันก็จะเติบโตและกลายมาเป็นความจริงขึ้นมาในที่สุด สิ่งที่คุณพบเจอหรือว่าเก็บเกี่ยวในปัจจุบันล้วนเป็นผลมาจากสิ่งที่คุณเคยหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ในอดีต เนื่องจากจิตใจของคุณไม่ใช่สุญญากาศ มันจึงไม่ว่างเปล่า จิตใจก็เสมือนกับสวนหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าวัชพืช ก็สามารถเติบโตขึ้นได้ทั้งนั้น ความคิดของคุณนั้นทรงพลังที่สุด มันสร้างสิ่งอื่นขึ้นมาได้ และเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดผลต่างๆ ความคิดกำลังสร้างโลกรอบตัวคุณขึ้นมาในทุกๆนาที ดังที่เชคสเปียร์กล่าวว่าไม่มีสิ่งใดนอกจากความคิดที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้น ความคิดสร้างชีวิตของคุณขึ้นมาทั้งหมด ข้อ 4 กฎแห่งการจดจ่อ ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ช่วยให้คุณพัฒนาความเชื่อมั่น และรักษามันเอาไว้ได้ กฎนี้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณเอาแต่คิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นจริง การคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยใจที่จดจ่อ เปรียบได้กับการรดน้ำและใส่ปุ๋ยให้กับเมล็ดพันธุ์ เมื่อคุณให้ความสนใจมันก็จะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น ยิ่งคุณคิดเกี่ยวกับเป้าหมายหรือว่าเรื่องใดก็ตามมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทุ่มเทพลังใจเพื่อให้เป้าหมายหรือว่าเรื่องดังกล่าวเป็นจริงมากขึ้นเท่านั้น กฎแห่งการจดจ่ออธิบายว่าทำไมการทุ่มเทให้กับเป้าหมายอย่างแน่วแน่ จึงนำมาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความสามารถในการจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยที่คุณไม่วอกแวก ตัดเรื่องอื่นทั้งหมดเลย โฟกัสเป็นแค่ผลลัพธ์ของคุณ เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมคนธรรมดาธรรมดา จึงทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาให้สำเร็จได้ ปีเตอร์ ดรักเกอร์ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อภารกิจบางอย่างที่คุณกำลังทำจะสำเร็จ คุณจะหมกมุ่นและจมอยู่กับภารกิจนั้นเพียงอย่างเดียว คนที่มีความสามารถแค่ปานกลางที่ทุ่มเทพลังสมองเพื่อเป้าหมายหนึ่งเดียว จึงมักจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนที่ดูเหนือชั้นกว่า ซึ่งเขาต้องคอยแบ่งพลังสมองให้กับหลายเป้าหมาย หรือว่าไม่เคยตั้งเป้าหมายใดเป็นชิ้นเป็นอัน ข้อ 5 กฎแห่งการแทนที่ได้กล่าวไว้ว่า จิตรู้สำนึกจับความคิดได้ทีละอย่างเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดในแง่บวกหรือแง่ลบก็ตาม เพราะฉะนั้นความคิดใดเกาะกลุ่มจิตรู้สำนึกของคุณอย่างต่อเนื่อง จิตใต้สำนึกของคุณก็จะยอมรับว่านั่นเป็นคำสั่งหรือคำบัญชาในที่สุด ในทำนองเดียวกันกับกฎทางความคิดอื่นๆ ในแต่ละวัน จิตใต้สำนึกจะทำงานตลอดเวลา เพื่อขับเคลื่อนความคิดหลักๆ หรือว่าแผนในหัวของคุณให้กลายเป็นจริง จิตใต้สำนึกของคุณนั้นทรงพลังมาก มันเป็นคลังเก็บอารมณ์ ความเชื่อ ค่านิยม ทัศนคติ ตลอดจนความรู้สึก ความคิดและความรู้สึกตลอดชั่วชีวิตคุณจะถูกเก็บไว้ที่จิตใต้สำนึก ถ้าคุณอยากพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองแบบไม่สั่นคลอน คุณจะต้องสร้างคอมพิวเตอร์ในหัวขึ้นมา แล้วติดตั้งโปรแกรมความเชื่อมั่นในตัวเองลงไป ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ ข้อ 6 กฎแห่งอารมณ์ ในการสร้างเป้าหมาย พลังและความเชื่อมั่นในตัวเอง กฎข้อนี้สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้คือกฎแห่งอารมณ์ ซึ่งกล่าวไว้ว่าทุกสิ่งที่คุณตัดสินใจ คิด หรือว่าลงมือทำล้วนเกิดจากอารมณ์บางอย่าง อารมณ์พื้นฐาน2ประการของคนเรานั้นถ้าไม่ใช่ ความกลัวก็เป็นความปรารถนา ซึ่งทั้งคู่อยู่ด้วยกันในขั้วตรงข้ามกัน เมื่อความคิดของคุณเต็มไปด้วยอารมณ์ จิตใต้สำนึกจะยอมรับมันอย่างรวดเร็ว และกระตุ้นพลังทางความคิดของคุณทั้งหมด เพื่อที่จะเปลี่ยนความคิดนั้นให้กลายเป็นผลลัพธ์ หรือเป็นประสบการณ์จริงในโลกภายนอก เพราะฉะนั้นยิ่งอารมณ์นั้นทรงพลังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลต่อความคิดและการกระทำจนสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงทางประสบการณ์ให้คุณได้เร็วขึ้นเท่านั้นในโลกภายนอก ถ้าอารมณ์นั้นทรงพลังมากพอ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นได้ในทันที และนี่ก็เป็น 6 กฎทองสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นและความสำเร็จในชีวิต ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ใครในที่นี้ชอบ 6 กฎทองหรือว่าชอบกฎใด ลองแชร์แบ่งปันมาใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ